สวัสดีครับ ผมแปลนะครับ จาก Make It Right The Series นะครับ ก็วันนี้มาตัดผมที่ Phoenix at One นะฮะ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ เสร็จแล้วครับ เป็นไงบ้าง เป็นไง เปลี่ยนมาเยอะเนาะ ครับ ถ้าใครอยากสนใจอยากได้ทรงผมเท่ๆอย่างนี้ก็มาที่ Phoenix at One นะครับผม วันนี้แปงก็ทำดัดวอลลุ่มแล้วฮะ แล้วก็ตัดผมครับผม ผมมากครับ ครับผม แล้วก็จะฝากผลงานด้วยนะครับ จะมี Make It Right The Movie นะครับ แล้วก็ Make It Right Season 2 นะฮะ ก็ติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ